ตอนที่เพื่อนๆมาติดช่วยประเมินกับครูด้วยนะคะ ติดเลยลูก สังเกตข้างหลังจะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ ติดให้มันตรง
ผม
คำแรก ซาก ซาก ตรอก อะไรคะ เปรม ถูกต้องไหมคะทั้งสามคำ ถูกต้องไหม ปรบมือให้พราวฟ้าด้วยค่ะ มาฮันโกะ มา ได้คำว่า ดูด้วยลูก ดูด้วย ดูด้วย ดูด้วย
คำนี้ยังไม่รู้
อ่ะ ติดเลย ถูกไหมคะลูก ตราตรึงถูกไหมคะ ถูกไหม ออกเสียงหน่อย ต่อไป เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ อีกคำหนึ่ง คำหนึ่ง คำว่าเสร็จ มีน โกรธถูกไหมคะ อยู่ตัวรอเรือ ถูกไหมลูก ช่วยตอบ ต่อไป ขวัญ วอแหวน ถูกไหมคะ ต่อไป คำสุดท้าย กวาง ถูกไหมคะ ปรบมือให้มีนหน่อย อะไรลูก มา มาเลย สมาร์ท มาเลย เด็กๆว่าคำนี้อยู่ในตะกร้าไหนคะ
ตะกร้า 3
ตะกร้า 3 เพราะเราออกเสียงรอเรือ ออกมาไม่ต้องกลัวผิดลูก เดี๋ยวคุณครูแนะนำเพื่อนๆบอกนะคะ ต่อไปคำที่สองอะไรลูก อ่ะ ตัดสินใจเอาเอง
พูดมาไม่ออก
เปรียบยังไงลูก
ครูครับผม
ตามเลย มา
เดาเลย ใช้วิธีการเดา
อันไหนล่ะ บอกกล้องว่าอันไหน มีวอแหวน
อันไหน อันไหนถูกไหม อันไหน อันไหนวอแหวน ใครอะวะ
คำควบกล้ำที่มีตัวรอเรือ พร้อมกันค่ะ ตรา
ตรอ
เปรม แมทธิว ตราตรึง โกรธ ตรวจ เปรียบ โปรย ครอบครัว พริก ประปราย แล้วมีคำนี้มา มีรอเรือก็จริง แต่เราออกเสียงรอเรือไหมคะ เราออกเสียงไหมคะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะต้องไปอยู่ที่
ไม่แท้
อ๋อ คำควบกล้ำไม่แท้ เยี่ยมมาก
ติดเนี่ย
เลย ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร นี่แหละถึงทำให้เรารู้ว่า เออ มันไม่ใช่นะ สุดท้ายลูก ข้างหลังอาจจะไม่เห็น อ่านตามครู คำควบกล้ำที่มีตัววอแหวน อ่านตามนะคะ เกวียน
เกวียน
ขวัญ
ขวัญ
กวาง
กวาง
ขวา
ขวา
ขว้าง
ขว้าง
ขวา
ขวา
ถูกไหมเนี่ย ขวา
ไม่
ขวา
ขวา
จะเป็นคำซ้ำนะคะ ซ้ำกัน ควาย
ควาย
ความ
ความ
เยี่ยมมาก ปรบมือให้ตัวเอง นี้ตอนนี้เด็กๆทำใบงาน